สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ ก็สวัสดี FC อย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดี FC เก่าและ FC ใหม่ วันนี้เป้ก็ขอโทษขออภัยเนาะไม่ได้ลงคลิปให้เนาะพอดีวันนี้เป้มีงานเข้าแต่เช้าเลยนะคะ จนงานเสร็จตอนประมาณ4 โมงกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้เนาะก็ แล้วก็เสียดายด้วยนะคะหวยที่เป้ทำไว้อะมันเข้าด้วย FC แล้วก็ นั่นแหละค่ะ แล้วเป้ก็จุดธูปขอด้วยนะ อ้าวงั้นก็มาดูย้อนหลังเนาะมาดูย้อนหลัง วันที่1FC คะต่อไปเป้จะลงคลิปให้ตอนเนี่ยค่ะประมาณเนี้ยทุ่ม2 ทุ่ม2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าช่วงปีใหม่เป้จะงานเยอะนะคะเป้กลัวไม่มีเวลาลงให้เนาะแล้วก็ใครที่รอก็จะได้ไม่ต้อง วันนี้เป้ไม่ได้ลงเลยนะคะ ช่องก็ไม่ได้ลง Facebook ก็ไม่ได้ลงเลยนะคะพอมันเป้ว่าไม่ได้ลงอย่างใดอย่างหนึ่งเลยเป้ก็เลยไม่ลงหมดเลยนะคะ ก็มาดูย้อนหลังไปอีกวันหนึ่งนะคะวันที่1ใช่ไหมคะวันที่1เดือน12 63เด่นของเป้คือ9รองคือ8เนาะ ก็หวยเราก็เข้า ปกติ เป้ให้70กับ90มันก็ออก0709เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกคนที่ถูกหวยนะคะแต่ถ้าใครไม่ถูกก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ แล้วก็วันนี้ FC มาดูนะวันนี้นะคะ เสียดายมากเลยอะ่ะก็คือพอตอนประมาณ4 โมงใช่ไหมคะเป้ก็ลง4 โมงหน่อยๆนี่แหละเป้เสร็จงานประมาณ4 โมงหน่อยๆเป้ว่าคงไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเวลามันกระชั้นชิดมากอะไรอย่างเงี้ยเป้ก็เลยไม่ลงก็กว่าจะทำอะไรเสร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอทำงานเสร็จแล้วก็หิวข้าวมากค่ะ <laughs> หิวข้าวแบบสั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเป้ก็โอ๊ย ก็เลยลงไว้ว่าดูว่ามันจะเข้าไหมมันก็มาจริงๆนะคะ FC เนี่ยเป้ไม่วงไว้เพราะว่าเป้ไม่ได้ลงเนาะ ก็เป้ให้เด่น8รอง9เนาะก็มา7887ก็ไม่ได้ตัวกลับเลย แล้วก็เมื่อเช้านี้เป้ไหว้พระก็เลยจุดธูป จุดธูปได้802แต่ว่าตอนที่เป้ทำหวยอะค่ะเป้ก็ว่าเอ๊ะ02กับ08มันยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยเลยก็เลยไปจุดธูปขอก็มาดูดิ FC แต่ว่าเป้ไม่ได้เอาธูปขึ้นมาให้ดูเนาะไม่ให้ดูข้างบน นั่นแหละเดี๋ยวเอามาให้ดูนะเดี๋ยวจะหาว่าเป้โม้แป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเป้ให้ดู <laughs> ฮัลโหล โอ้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  เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ802มา2นอยเลยนะคะ80แล้วก็02นะคะ FC ดูดิ เสียดายมากเลยนะคะ เนาะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะเลขออกแล้วมาบอกอะไรอย่างเงี้ยคือเล่าให้ฟังเนาะอันนี้คือเล่าให้ฟังโอ้โอ้โอ้ เล่าให้ฟังนี่นะคะ เสียดาย แต่มองก็เหมือน9ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ค่ะคือ8โอ้ยเหนื่อย เป้ก็ยังเหนื่อยนะวันนี้ แต่ว่าช่วงปีใหม่เป้จะมีงานเยอะเนาะ แล้วก็มาดูวันนี้นะคะมาดูวันนี้เนาะ เดี๋ยว วันนี้ เด่น0รอง9นะคะ FC 01 04ใหญ่ชัดไหม07 91 94 97 81 84 87 3ตัวนะคะ 704 691 เป้เขียนตัวใหญ่เพราะว่า FC บอกว่าเขียนตัวใหญ่หน่อยไม่มองไม่เห็นอะไรเงี้ย181 089 167 นะคะ ก็เป้จะให้ลง เป้ก็จะลงประมาณนี้แหละ เพราะว่า เป้กลัวมีลูกค้าเยอะเนาะ <laughs> เป้กลัวมีงานเยอะอะค่ะ ตอนเช้าอาจจะไม่ได้อัดคลิป อาจจะแบบว่า เยอะเสียงดังอะไร นี่ก็พอดีเพื่อนบ้านเขาเปิดเพลงนะคะ แต่เขาปิดไปเป้ก็เลยรีบเลยค่ะ กลัวเขาจะเปิดเพลงเนาะ เพราะอย่างว่าเนาะ คือเราอยู่แบบชุมชนก็จะมีบ้าง สังสรรค์อะไรกันเป็นตามปกติเนาะ นอกเรื่องนิดนึง ก็ ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนนะคะ พอหอมปากหอมคอ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ ก็ เป้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด แจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ เฟซบุ๊กก็ถ้ามีเวล เอ้ย คือถ้าสมมติว่างานเป้มันต่อเนื่องใช่ไหม ตอนเช้าค่ะ เป้อาจจะไม่ได้ลง Facebook เนาะ ก็ให้ทุกคนมาดูใน YouTube นะคะ ก็ พรุ่งนี้เย็นนะคะ วันที่3 เดือน 12 63 ก็ขอให้ทุกคนรับเงินปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ